สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับกับบ้านนอกออนทัวร์วันนี้ก็ออกล่าของป่าเหมือนเดิมนะครับ ออกหามิ้มหาผึ้งนะครับ หาหน่อไม้ไปด้วย นะครับ แต่วันนี้มาริมห้วยคิดว่าผึ้งคงน่าจะไม่เจอครับ ก็เลยเป้าหมายหลักๆ ของวันนี้ก็คือหามิ้มเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ออกลุยพร้อมกันเลยครับ มาไม่ไกลนะครับท่านผู้ชมเจอรังแรกนะครับ ที่กลางกอไผ่เลยครับ ตรงกลางกล้องตรงนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ ขึ้นไปตัดข้างบนกันเลย ลุยกันครับ รกมากเลยครับ ใช้เวลาหน่อย กว่าจะเข้าถึง ไม่ว่ามิ้มหรือผึ้งช่วงนี้จะดุนะครับท่านผู้ชม ฝนฟ้าใหม่ดุครับ หัวน้ำไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชมเป็นรังขนาดกลาง แต่หัวน้ำปิดตาสวยดีครับ โอ้โห ผมวางกับกิ่งไผ่ครับ กล้องโทรศัพท์ โอ้ย ไม่รู้ยังไม่รู้จะออกยังไงครับ แต่ก็ต้องลุยครับ ดีที่มันรกแต่ว่าไผ่นี้น้ำไผ่จะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ลงมานะครับท่านผู้ชม ตอนแรกผมคิดว่าหัวน้ำไม่ใหญ่นะครับท่านผู้ชม แต่หัวน้ำเขาใหญ่ครับ ปิดมุม มองดูอีกมุมอีกด้านหนึ่งหัวน้ำไม่ใหญ่ครับ แต่พอ ตัดลงมาแล้วหัวน้ำใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ปิดตาสวยนะครับ นี่ก็ฝนตกด้วยครับ โอ้ตัดแข่งกับ ฝนด้วยครับท่านผู้ชม นะครับ อย่างสวยเลยครับ ลุยครับ หารังกันต่อไปครับ ฝนตกไม่แรงเท่าไหร่ พอหาได้อยู่ครับ โอ้ ดุนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เจออีกรังเลยครับ อยู่ที่กลางกอไผ่เลยครับ ลึกเลยครับ รังก็เป็นรังขนาดกลางนะครับ หัวน้ำตุ่มใช้ได้เลย เดี๋ยวจะตัดลงมาให้ท่านผู้ชมดูข้างล่างนะครับ ผมจะ พยายาม เอาลงมาให้ <laughs> เนียนมือที่สุดนะครับ เพราะว่ามันรุกมากนะครับ มาไกลก็ต้องลุยเอาครับท่านผู้ชม ดีที่มันเป็น ไผ่ที่ไม่มีหนามเยอะนะครับ แต่ว่าแค่อยู่รกเท่านั้นเอง ลุยกันครับท่านผู้ชม โอ้ ลงมาแล้วครับท่านผู้ชม แบบทุลักทุเลเลย นี่ครับ หัวน้ำปิดตาสวยๆ แต่ตัวนี้โดน กิ่งไผ่นิดนึงนะครับ ไงบ้างครับ นี่ครับ หัวน้ำปิดตาสวยๆเลย ครับ เออ มดแดงด้วยครับท่านผู้ชม เออ มดแดงก็กัดซะเหลือเกินครับ ลุยครับ หารัง ต่อไปกันครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เจออีกรังนะครับ ที่กลางกอไผ่เลยครับ เป็นรัง ขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าหัวน้ำเขาตูมดี รอชมข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะตัดลงมาให้ท่านผู้ชมดูครับ ลงมาแล้วครับ รังเขาแก่นะครับ ผมเอาแต่ หัวน้ำเขานะครับ เอาแต่หัวน้ำหวานของเขานะครับท่านผู้ชม หัวน้ำปิดตาสวยใช้ได้เลยครับ ไปครับลุยรังกันต่อไปครับท่านผู้ชม หาแบบ ฝนตกรินดินนี้แหละครับอากาศเย็นดีครับ ออกลุยกันครับ